วันนี้แม่บ้านเคาะต้นทุนจะมาเคาะต้นทุนเมนูเด็กอ้วนอย่างวิปล้วนกันค่ะ ใครอยากดูตารางคำนวณต้นทุนแบบละเอียดแม่แนบไว้ให้ท้ายคลิปเช่นเคย เรามาเตรียมวิปครีมกันก่อน ใส่วิปครีมแบบผงและน้ำเย็นลงในโถปั่น ใช้หัวตะกร้อตีให้ขึ้นฟู แอบกระซิบว่าวิปครีมแบบผงตีขึ้นรูปง่าย และเนื้อครีมมีความอยู่ตัวมากกว่าแบบเหลวด้วยนะ ตักใส่ถุงบีบเตรียมไว้ได้เลย แม่ใช้แก้วใสแคปซูลขนาด สิบสอง ออนซ์ แบบแรกเป็นสตรอเบอรี่เรนโบว์ บีบซอสสตรอเบอรี่ลงไปที่ข้างแก้วแบบนี้ แล้วบีบวิปครีมลงไปให้เต็มแก้วเลยค่ะ ราดซอสสตรอเบอรี่เพิ่มด้านบน แล้วท็อปปิ้งด้วยซีเรียลและเกล็ดน้ำตาล แบบดับเบิลช็อกโกแลต ราดซอสช็อกโกแลตลงไปที่ข้างแก้วเช่นกัน แล้วบีบวิปครีมลงไป ราดซอสช็อกโกแลตเช่นกัน โรยตกแต่งด้วยซีเรียลและน้ำตาลเม็ดรสช็อกโกแลต สำหรับสูตรนี้แม่ทำได้ทั้งหมด แปด แก้ว แต่งเสิร์ฟแบบสตรอเบอรี่เรนโบว์จะมีต้นทุนอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบสี่ สตางค์ รวมกับต้นทุนวิปครีม สิบเอ็ดบาทสี่สิบสอง สตางค์ รวมเป็น สิบเก้าบาทเก้าสิบหก สตางค์ หรือประมาณ ยี่สิบ บาทต่อแก้ว แต่งเสิร์ฟแบบดับเบิลช็อกโกแลตจะมีต้นทุนอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ รวมกับต้นทุนวิปครีม สิบเอ็ดบาทสี่สิบสอง สตางค์ รวมเป็น สิบเก้าบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ หรือประมาณ ยี่สิบ บาทต่อแก้วเช่นกัน ส่วนวิปครีมที่ใช้ไม่หมด สามารถแช่ตู้เย็นไว้ใช้ได้อีกหนึ่งวันนะคะ ครั้งหน้าอยากให้แม่มาเคาะต้นทุนเมนูไหนอีก คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะ